นี่จ้ะทุกคนวัดถ้ำไก่แก้ว นะฮะข้างใน นี่ออกทะลุกันหมดเลยทุกคนทางเข้าวัดแล้วก็ ถ้าไปอีกนิดนึงจำได้ไหมเมื่อวานเราก็เป็นทางเข้าวัดวชิราลงกรณ์นี่ฮะ วัดถ้ำทุกคนจะบรรยากาศแบบนี้ ดูเงียบๆเหมือนไม่มีพระเลยเนาะ ว่าไงลูกอย่าเห่า วัดถ้ำไก่แก้วนะทุกคน ตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่อง จังหวัดโคราชทุกคน นี่นะครับไก่แก้วสององค์ที่หลวงพ่อคูณให้คำแนะนำว่าทางวัดเนี่ยควรจะสร้างเป็นวัตถุมงคล แต่ว่าไม่ใช่แบบเป็นการวัตถุพาณิชย์ หรือว่าพุทธพาณิชย์เนาะ เนี่ยฮะก็เป็นให้คำปรึกษาทุกคนนี่วัดถ้ำไก่แก้วนี่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์นะฮะมาไหว้มาขอพรเพราะว่ามีชาวมาเล มาถูกหวยที่บ้านกลับไปบ้านแล้วเอาของวัตถุมงคลจากที่วัดนี้กลับไปแล้วก็ไปบูชาเช่าไปถูกหวยก็เลยลงข่าวใหญ่โตเลยเมื่อปี 2549 นี่ไงทุกคน แต่วัดนี้มีมาตั้งแต่นู้น 2500 นะทุกคนแล้วก็มีประวัติเขียนมาว่า วัตถุมงคล ที่เอามาทำให้กับผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยก็มาจากกาฝาก 16 ชนิดอะไรประมาณนี้14 ชนิด แล้วก็ มีผสมกับไม้มงคล 15 ชนิด พวกมะรุมทองหลางคูนทับทิมโมกมันยอมะขามอะไรประมาณนี้แล้วก็เล่าถึงว่าไก่เนี่ยเป็นสัตว์มงคลในทั้งจีนและไทยด้วยนะฮะทุกคน เนี่ยจะมีการบอกว่าถ้าเป็นของจีนเขาจะหันหน้าไก่เข้าบ้านอะไรประมาณ แต่ของไทยจะหันหน้าออกอะไรเงี้ยนะก็เลยเนี่ยฮะเกิด วัดไก่แก้วเป็นถ้ำนะฮะทุกคนเห็นบอกว่าเป็นถ้ำเข้าไปใช่ไหมครับ เป็นถ้ำ นี่ฮะ จากวัดดุสิตาลัยไม่ไกลปั่นจักรยานมาประมาณ100-200 เมตร300 เมตรนี่ฮะ นี่ฮะ นี่สวยงามภาพวาดอยู่ข้างบนสวยมากทุกคน นี่อุโบสถนะฮะ ที่ความเป็นถ้ำ โอ้ยภาพวาดสวยมากเลยทุกคน เนี่ยข้างในสวยนะฮะ เข้าได้เลยเหรอครับพระเนน
จะมีข้างในอีก
อย่าเพิ่งเปิดก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยเนี่ยทุกคนจะเป็นถ้ำเข้าไปแต่ว่าเขายังไม่เปิดนะครับ มีโอกาสก็ค่อยมาถ่ายละเอียดขึ้นทุกคน วัดถ้ำไก่แก้ว นะครับ เนนเขาจะไขกุญแจให้แต่หลวงพ่อที่มีอายุเขาบอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะเราก็เลยอดดูเลยนะฮะ กล้องเราก็กดผิดกดถูกนะฮะทุกคนเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวงง เห็นไหมฮะมันมีสองมือถือก็เลยกดมันปุ่มมันจะคล้ายกันนะฮะก็เลยจะงงบ้างนะฮะทุกคน นี่ฮะข้าวโพด มีต้นลำไยด้วยนะเนี่ยฮะลำไย เช้าเช้า ว่าไงลูกอย่ากัดสิ อย่ากัดนะลูกนะ นี่ฮะจะเป็นซอกซอยคู่ขนานกับถนนที่เข้ามา วัดวชิรานะครับ อากาศเช้าๆ ข้างนอกจะเป็นถนนใหญ่เลยทุกคน นี่เราเจอต้นร่มทุกคนต้นร่มใหญ่มากอย่างเงี้ยฮะ ถ้าที่เมืองนอกเนี่ยนกแก้วจะมาเกาะเต็มเลยนะคะทุกคน ต้นร่ม umbrella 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 tree ใช่ไหม เหมือนใบมันเหมือนร่มไหมฮะ เนี่ยจ้ะทุกคนอยู่ในปั๊มบางจากก็จะเป็นแมคโดนัลล์แต่ยังไม่เปิดนะ น่าจะเป็นแบบ drive thru แต่นั่งกินได้เนี่ยฮะ เนี่ยครับดุสิตาลัยจะเข้าไปหลังปั๊มนี่เลยทุกคน นี่ฮะ เปิด8 โมงทุกคน ท็อปเดลี่ นี่ฮะตัว M ตัวใหญ่ๆเนี่ยที่เราเห็นนะฮะ แล้วก็ประตูวัดวชิราอยู่ตรงนี้เลยแต่ตรงไปอีกนิดนึง นะฮะเป็นฟาร์มโชคชัยใช่ไหม แต่เราเลี้ยวซ้ายไปดุสิตาลัย นั่นนะฮะ ข้างในข้างหลังนี้เลยนะฮะหลังปั๊ม นี่คือถนนเส้นหลักจ้าทุกคนขับเข้ากรุงเทพไปนี่เลยค่ะ เลี้ยวนี่เลยครับทุกคน เนี่ยฮะ ที่เราคือขึ้นไปข้างบนวันนี้ฮะเห็นไหมฮะเป็นคล้ายๆกับมณฑปอยู่บนยอดเขา วัดวชิราลงกรณ์ วรารามด้วยนะมีคำว่าวรารามวรวิหาร ดุสิตาลัย900 เมตรทุกคน นี่ครับ นั่นจ้าข้างหน้านะฮะเห็นป้ายฟาร์มโชคชัยหรือยังทุกคน นั่นนะฮะลงเนินนิดนึงก็เห็นป้ายแล้วทุกคน นี่จ้ากะเพราเป็ดนะฮะแล้วก็โชคชัยอยู่ข้างหน้าเลยฟาร์มโชคชัย โอ้ยทางลงมันต้องค่อยๆขับนะฮะจักรยานเบรกหัวทิ่มนะจ๊ะ